สวัสดี FC เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ นานๆมาทีนะครับ จะต้องมีอะไรมาฝาก FC อีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีข้อมูลต่างๆ ไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลจากที่ไหนนะครับ เวลาที่เรา ซ่อมนะครับ แล้วเราติดปัญหาเวลาที่ อะไหล่ลบเบอร์มานะครับ ไม่รู้ว่าจะถามใคร นะครับ มันก็เลยเป็น แรงบันดาลใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปนะครับ ได้ทำคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ อะไรตัวไหนที่ผมรู้นะครับ ผมก็จะบอก FC เพื่อนช่างนะครับ บอกเป็นข้อมูลไว้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมนะครับ เป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างคนอื่นแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ มาดูบอร์ด ดิจิคลาสนะครับ มาดูบอร์ด ดิจิคลาส หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ก็ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เชื่อว่าต้องเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละ นะครับ ดิจิคลาสรุ่น TN 3200 นะครับ น่าจะเป็นยุคแรกๆเลยแหละนะครับ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะใส่ FET มาแค่คู่เดียวนะครับ ใส่ FET มาแค่คู่เดียว จำไม่ได้นะครับว่าน่าจะมีรุ่น 5,000 อีกหรือเปล่านะครับ น่าจะมีรุ่น 5,000 อีก ก็จะมี FET อีกเพิ่ม ก็จะมี FET เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมี FET เพิ่มขึ้นมาอีก แต่หน้าตาก็คล้ายๆกันนี่แหละ นะครับ บอร์ด class D นะครับ บอร์ด class D ส่วนใหญ่นะครับ บอร์ด class D โดยส่วนใหญ่ก็จะ วงจรคล้ายๆกันนะครับ ต้องบอกว่าคล้ายๆกัน เพราะว่าเขาจะใช้ IC 3 ตัว นะครับ จะใช้ IC ทั้งหมด 3 ตัวใน 1 บอร์ดนะครับ ก็จะมี 4 ตัวบ้างที่เคยเห็นก็ จำยี่ห้อไม่ได้นะครับ ว่ายี่ห้ออะไร แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ IC 3 ตัว นะครับ อย่างเช่น Entech นะครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่ผมซ่อม Entech ก็จะมีเหมือนกันนี่แหละ ก็จะมี IC 3 ตัวเหมือนกัน นะครับ เวลาซ่อมนะครับ เวลาที่มันพังเนี่ยนะครับ เวลาที่เฟสมันช็อต นะครับ มันก็จะย้อนเข้ามา IC เหมือนกันนะครับ ซึ่งซ่อมเหมือนกันนะครับ ซ่อมแนวทางเดียวกัน ซ่อมเหมือนกันทุกอย่าง แต่นะครับ ที่ผมจะเอาคลิปมาทำวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเอามาฝาก FC ก็คือว่าเดิมทีนะครับ เดิมทีของ ดิจิคลาสเนี่ยนะครับ เขาจะลบเบอร์มานะครับ เขาจะลบเบอร์มาทั้ง 3 ตัวเลย นะครับ เขาจะลบเบอร์มาทั้ง 3 ตัว ทีนี้เวลาที่เราซ่อมเนี่ย เราสงสัย ว่า IC มันเสียหรือเปล่า ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยน ปัญหาคือนะครับเราไม่รู้ว่าเบอร์อะไร นะครับเราจะไม่รู้ว่าเบอร์อะไร ทีนี้ กลายเป็นว่า ก็ต้องดองงานลูกค้านะครับพอดองงานลูกค้าดองไปดองมาก็สุดท้ายก็ ซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเบอร์อะไรมาใส่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันเป็นเบอร์อะไร นะครับ เดี๋ยวดูกระดาษที่ผมเขียนก่อนนะครับผมจะเปรียบเทียบระหว่าง Entec นะครับกับ D-Class นะครับ IC 3 ตัวนะครับก็จะมีตัว8ขา แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วตัวที่อยู่สุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย ที่จะมาขับ MOSFET นะครับที่จะมาขับ MOSFET นะครับ ให้ดูเรียงจากข้างล่างขึ้นบนนะครับดูอย่างนี้มันจะเข้าใจนะครับ ตัวที่ ขับ MOSFET เนี่ย นะครับตัวที่จะไปขับ MOSFET จะเป็นเบอร์ยอดนิยมนะครับจะเป็นเบอร์ยอดนิยมเบอร์ยอดฮิต ที่ บ้านเราที่เขาใช้กันอยู่นะครับก็จะมีเบอร์นี้แหละ IR 2110นะครับทีนี้ ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับตัวที่อยู่ตรงกลางนี่แหละนะครับตัวที่สำคัญนะครับตัวที่สำคัญที่ เวลาที่ลบเบอร์มานะครับเราจะไม่รู้เด็ดขาด มีวิธีสังเกตยังไงนะครับอ่ะดูของ DigiClass นะครับจะใช้ CD 4070 ส่วนของ Entec นะครับ ก็จะใช้4049นะครับ CD 4049นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวจริงให้ดูนะครับ นี่ 4049 อยู่ด้านบน 4070 อยู่ด้านล่างนะครับ ขาเขาจะไม่เท่ากันนะครับนี่คือวิธีสังเกต นี่คือวิธีสังเกตนะครับว่า ขาตัว 4049 จะเยอะกว่า นะครับลองนับดูดีๆนะครับ ใส่กันไม่ได้แน่นอนนะครับใส่กันไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าขามี 14 ขา นะครับถ้าขามันมี 14 ขานะครับก็จะเป็นเบอร์ 4070 นะครับก็จะเป็นเบอร์ 4070 ถ้าขามี 16 ขานะครับก็จะเป็นเบอร์ 4049 นะครับก็ให้สังเกตขาเพราะว่าขามันจะไม่เท่ากันนะครับในระหว่าง2เบอร์นี้นะครับ 14 ขามันจะเท่ากันกับ IR 2110 นะครับ ให้สังเกตดูเลยนะครับว่าถ้าขา IC ตัวนี้นะครับ ขามันมี 14 ขาเท่ากันกับ IC ตัวขับเฟสนะครับ มันจะเป็นเบอร์อะไรไปไม่ได้นะครับนอกจาก 4070 นะครับมีเบอร์ 4030 ก็ใส่แทนกันได้นะครับแต่ โดยส่วนใหญ่ผมเห็นเขาใช้แต่เบอร์ 4070 นะครับ นี่คือวิธีสังเกต นะครับว่าสังเกตขา ทีนี้ ตัว 8 ขานะครับตัว 8 ขานี่แหละที่มันมี 8 ขาเหมือนกันนะครับระหว่าง ระหว่าง Entech กับ Digiclass นะครับ IC 8 ขาเหมือนกันนะครับ ถ้าลบเบอร์มา สมมุติว่าลบเบอร์มา แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่า บอร์ดรุ่นไหนมันจะใส่ IC เบอร์ไหนนะครับ ทีนี้ก็มีวิธีสังเกตเหมือนกันนะครับ ก็มีวิธีสังเกตเหมือนกัน ถ้า รุ่นไหนนะครับที่เขาใส่ 4070 มานะครับ ตัวข้างหน้า มันจะเป็น LM311 นะครับ ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ถ้าตัวตรงกลางใส่ 4070 มา ตัวข้างหน้ามันจะเป็น LM311 นะครับ อย่างเช่นบอร์ดนี้ เห็นเบอร์ไหมนะครับ เห็นแน่นี่นะครับผมใส่ให้ดู นะครับ เครื่องนี้บอร์ดนี้ซ่อมแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เขาลบเบอร์มานะครับ ผมก็เลยจัดการเปลี่ยน IC ทั้งหมดทั้ง 3 ตัวไปเลย นะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลย ไม่รู้เสียไม่เสียแหละ แต่เปลี่ยนเพื่อที่จะทำคลิปให้ FC ได้ดูนะครับว่า ผมใส่เบอร์นี้จริงๆนะครับ LM311 นะครับ CD 4070 ส่วนตัวนี้นะครับก็เบอร์ยอดนิยม 2110 นะครับ นี่แหละนะครับ จุดสังเกตมีอยู่แค่นี้ ถ้าตัวไหนใส่ 4070 ข้างหน้าตัว 8 ขาข้างหน้าก็จะเป็น 311 นะครับ แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่มันเป็น 4049 ตัวข้างหน้า 8 ขานี้นะครับ ก็จะเป็น TL071 นะครับ อันนี้คือของ Entech นะครับ ซึ่งยุคแรกๆ Entech ก็ลบเบอร์มาเหมือนกันนะครับ แต่ยุคหลังๆมานี้ ทาง Entech เขาไม่ได้ลบเบอร์มาแล้วนะครับ เขาก็ใส่เบอร์มาเห็นๆเลยนะครับ ใส่เบอร์มาเห็นๆเลยนะครับ ส่วนทาง Digiclass นะครับ ก็ทุกวันนี้ ผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้ยังผลิตอยู่ไหมนะครับ หรือเลิกผลิตไปแล้วนะครับ บอร์ดรุ่นนี้ เพราะว่าเห็น product ที่ออกมารุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นชิปทั้งหมดแล้วนะครับ ทาง Digiclass จะออกรุ่นใหม่มาเป็นชิปทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่า คนก็ยังใช้อยู่นะครับ บางคนก็ยังใช้อยู่เนี่ย ก็ผมก็ได้ซ่อมเนี่ย ก็แสดงว่ามีคนใช้อยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ เวลาที่มันพังเนี่ย ช่างตามต่างอำเภอนะครับ หรือในช่างที่ไม่เคยซ่อมเนี่ย เวลาที่เขาลบเบอร์มานะครับ เวลาที่เราเปิดดูแล้ว เขาลบเบอร์มาเนี่ย เราจะไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่าจะเอาเบอร์อะไรใส่นะครับ ก็จะบอกลูกค้าว่าไม่มีอะไร นะครับ ก็จะประมาณนั้น รุ่นนี้นะครับ ถ้าลบเบอร์มาเนี่ย เขาจะใส่เบอร์อะไรนะครับ นี่ ก็มีวิธีสังเกตตามที่บอกนั่นแหละนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ให้สังเกตตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ สังเกตที่ตัวที่อยู่ตรงกลางเลยแหละ ถ้าตัวที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันใช้เบอร์อะไรนะครับ ตัวข้างหน้า มันก็จะใช้เบอร์นี้นะครับ ตามที่เขียนให้ดูนะครับ นี่แหละนะครับคือวิธีสังเกต ส่วนนอกนั้นนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแล้ว ก็ซ่อมเหมือนกันกับทุกๆเครื่องที่ทำคลิปนั่นแหละนะครับเวลาที่ เฟสช็อตนะครับฟิวส์มันก็ต้องขาด นะครับเฟสช็อตฟิวส์มันก็ต้องขาด แล้วก็โอกาสนะครับโอกาสที่มันจะย้อนนะครับ กลับเข้ามาหา IC ตัวนี้นะครับ ก็มีสูง นะครับโอกาสที่เวลาที่เฟสช็อตแล้วมันจะย้อนกลับเข้ามาทำให้ IC ตัวนี้พังก็มีนะครับก็มี เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าไม่มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจว่าเสียหรือไม่เสียเนี่ย ให้เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ให้เปลี่ยนทิ้งไปเลยโดยที่ไม่ต้องวัดเพราะมันวัดไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามี scope นะครับ มีเครื่องมือพิเศษ เราก็จะใช้เครื่องมือพิเศษ ช่วยนะครับในการ วัดพันนะครับวัดความถี่ถ้า พันไม่ออกนะครับสัญญาณไม่ออกก็แสดงว่ามันเสีย นะครับกรณีที่เรามี เครื่องมือพิเศษแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยก็ดีนะครับเพราะโอกาสที่มันจะเสียสูงมาก เพราะว่าเวลาที่มันช็อตนะครับ ไฟสูงนะครับไฟสูงไฟบางรุ่นก็ใช้ไฟ120บางรุ่นก็ใช้ไฟ145นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับโอกาสที่มันจะวิ่งเข้าเนี่ยนะครับ มีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาซ่อมนะครับเครื่องอุปกรณ์มันมีไม่เยอะนะครับอุปกรณ์มันมีแค่นี้แหละ เวลาที่มันพังคือถ้าเรารู้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับเราก็ไปหามาเปลี่ยนทั้งหมดทั้ง3ตัว ก็ได้นะครับมันจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ดังนะครับถ้าอะไรมันดี อุปกรณ์มีไม่เยอะนะครับแค่นับดูก็รู้แล้วมีกี่ตัวนะครับมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับบอร์ด class D นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับในยุคแรกๆนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็จะออกแบบมาคล้ายๆกันนี่แหละ นะครับ IC ก็จะมี3ตัวเหมือนกันแต่ว่าทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยี มันพัฒนาไปไกลนะครับมันจะมี IC เบอร์หนึ่งที่รวมเอาทั้ง3เบอร์ใส่ไปด้วยกันนะครับ จะใช้ IC แค่เบอร์เดียวนะครับ คล้ายๆกับรวม3ตัวนี้เข้าไปอยู่ใน IC ตัวเดียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบอร์ IRS 2092 นะครับ IRS 2092 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาจะรวม IC ทั้งหมดไว้ด้วยกันนะครับอันนั้นนี่คือยุคใหม่ แต่ว่ายุคเก่านะครับก็เราก็อาจจะมีโอกาสได้ซ่อมนะครับก็เลยเอาข้อมูลมาบอกไว้เผื่อใครมีโอกาส หรือใครไม่มีโอกาสได้ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟังไว้เป็น ประดับความรู้นะครับประดับความรู้ดูเป็นข้อมูลไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่มานะครับเขาจะลบเบอร์2ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเอาซิงค์แปะมานะครับถ้าใครเคยเห็น เขาจะเอาซิงค์แปะมาด้วย นะครับแต่ ผมจะไม่เอาซิงค์แปะนะครับก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า IC นะครับไม่ได้มีความร้อนอะไรหรอกนะครับไม่ได้มีความร้อนอะไรหรอกก็เลย ไม่แปะนะครับก็จะปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้แหละนะครับให้เห็นเบอร์ IC แบบนี้แหละเพื่อในอนาคตนะครับที่เครื่องมันพังนะครับ แล้วลูกค้า เอาไปซ่อมแถวบ้านนะครับเอาไปซ่อมแถวบ้านไม่รู้แหละว่า จะไปถึงมือใครนะครับในอนาคตนะครับก็จะได้เห็นนะครับว่า ผมใส่เบอร์ IC เบอร์อะไรไปนะครับ ในเมื่อท่านซ่อมครั้งต่อไปนะครับ มองเห็นแล้วเบอร์ IC เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ เวลาที่มันช็อตนะครับสงสัยก็แค่เปลี่ยนนะครับสงสัยก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมางมหานะครับว่า อะไรเขาลบเบอร์อยู่นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวก็อ้างนู่นอ้างนี่นะครับ ลูกค้าเขาเอาไปให้ซ่อมแล้วเราต้องซ่อมนะครับเราจะได้ตังค์นะครับลูกค้าเขาพร้อมที่จะจ่ายแล้วเนี่ยนะครับแต่เราก็อ้างอยู่นั่นแหละนะครับว่ามันลบเบอร์นู่นนี่นั่นนะครับอะไรไม่มี อะไรก็ว่าไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยีเก่าๆเนี้ยนะครับมันซ่อมง่ายนะครับแต่ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละ อะไรที่ผมรู้นะครับก็จะเอามาบอก FC เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจุดประสงค์ก็ อยากจะมาบอกนี่แหละนะครับว่า IC เขาใช้เบอร์อะไรนะครับต่างจาก NTEC ตรงไหนวิธีสังเกตดูยังไงนะครับก็ ฟังถ้าใคร ฟังไม่ทันนะครับก็กลับไปดูต้นคลิปนะครับไปดูตั้งแต่ต้นว่า วิธีสังเกตอะไรยังไงนะครับบางคนก็เพิ่งเข้ามา ดูคลิปผมนะครับบางคนก็เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็ยัง ไม่เคยเห็นนะครับว่ากรณีที่เราซ่อมนะครับบอร์ด class D นะครับทั่วๆไปนะครับมันจะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับเวลาซ่อม ก็ใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดนะครับและหลักการเดียวกันทั้งหมดอ่ะนะครับวันนี้ เอาข้อมูลมาฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับ ในอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับเจอบอร์ดนี้แล้วนะครับซึ่งผมจำได้ว่ามีคนเคยถามผมนะครับ แต่ผมไม่ได้ตอบนะครับในคลิปนี่แหละนะครับมีคนถามผมไว้ผมยังไม่ได้ตอบนะครับตอนนั้นคือมันยังไม่มีเครื่องเข้ามานะครับก็เลยวันนี้ โชคดีหน่อยนะครับก็เลยมีเครื่องเข้ามานะครับมีเครื่องเข้ามาแล้วก็มีโอกาส ได้ทำคลิปให้ FC ได้ดู นะครับก็เอาตามนี้เลยนะครับเบอร์ก็ใส่ตามนี้เลย เครื่องนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะประกอบส่งลูกค้านะครับไม่ได้ซ่อมให้ดูหรอกนะครับเพราะว่ามันก็จะซ่อมเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่จะเอามาบอกคือเบอร์ IC ที่เขาลบเนี่ยเขาใช้เบอร์อะไรแค่นั้นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ